มาใหม่อีกรอบนะคะ ให้ดูโตๆนะคะ โอ้ ก็ หน้าช่องเขียนอะไรไม่รู้ มันลบไปก็ไม่รู้ นะคะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะ มา มาใหม่อีกรอบนะ เออ ก็จะมาพูดใหม่คอยข้าวเด้งนะคะ ข้าวยังไม่เด้งเลยนะคะ เออ ก็เลยมาบอกอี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 แพร มึงอย่าตอแหล อย่าแหกหีตอแหลชาวบ้านนะ เออ จะมามาเล่าประวัติของอีแพรให้ฟังนะ อีแพรนี่นะ ตอนนั้นนะเขาบอกเขาผัวเขาปวดหลัง นะ เออ เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เออ เขาบอกว่าผัวเขาไม่หาย ตัวเขาก็ไม่หาย เออ เขาบอกเขาทำงานอะไรไม่รู้ เขาบอกเขาเป็นช่างเสริมสวย แต่เขาปวดหลังอาทิตย์หนึ่งทำสามครั้งนะคะ เขาเป็นช่างเสริมสวย เขามีร้านเสริมสวย แต่ร้านเนี่ย เป็นที่เฮาอะไรเขา เขาบอกว่าเขาปลูก เนี่ยแค่เช่าเฉพาะหน้าร้านเขาแล้วก็ เอ่อ มีเต็นท์มีเทิร์นอะไรของเขาไม่รู้ แต่เราก็ไม่เคยเห็นนะ อืม เรื่องของเรื่องเราก็ไม่เคยเห็นเขานะคะ เรา เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นเขา เออ ว่าเขาจะเปิดแบบไหนหรือยังไงเราไม่เคยเห็นค่ะ ถามหน่อยดิ ใครเคยเห็นอี อี อีแพรเปิดร้านมั่งคะ อืม อีแพรเปิดร้านใครเคยเห็นมั่ง อีติ๊กอยากถาม นะ อย่ามานั่งแหกหีเข้าข้างกันนะ อืม เพราะว่าคนอย่างอีติ๊กไม่เคยเห็นอีแพรเปิดร้านนะคะ เออ เรื่องจริงผ่านจอนะ ไม่มี เออ คบกันมานะ เออ ก็นานเหมือนกันนะ เรื่องของเรื่องอะ แต่ก็ไม่เคยเห็นอีแพรเปิดร้านนะ ไม่มีเปิดร้านนะ เออ ร้านขี้นอแตดอะไรไม่เคยเห็นค่ะ อืม ร้านอะไรไม่เคยเห็น ร้านอะไรวะไม่เสียภาษี พูดได้พูดดีหมู เออ ไฟไหม้ตรงไหน คนตายเยอะแยะ คนตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูอะ หรือเขามีเงินมีทอง มึงอิจฉาเขาเหรอ มาเบียดเบียนกูเหรอ หรือยังไงล่ะไอ้สัตว์ อะ ก่อนที่คนจะตายหรือจะไม่ตายก็แล้วแต่ อืม ก่อนที่มึงจะตาย มึงแห่หีเนี่ยเปิดหน้าแล้วก็ใส่ทองเขาเห็นก่อนตีอีดอก เข้าใจไหม เออ อย่าไม่นั่งแหกหีอมคุยแล้วก็พูดแป๊บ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 อยู่นั่น พูดก็ไม่ค่อยจะชัดไอ้สัตว์ เดี๋ยวมาบอกกับตัวเองเก่ง อมควยอยู่ป่ะ อืม อมควยแล้วก็พูดเหรอ ตื่นมาไม่แห่ตื่นมาเนี่ยเอ้ยยังพูดอะไรไม่ได้เป็นไรเหรอ ควยคาปากอยู่หรือไง ไอ้อีดอกทอง เฮ้แพ้อย่างนั้นแพ้อย่างนี้โอ้โหอีสัตว์เนี่ยตัวเซียนเลยนะกูจะบอกให้ คำพูดมันแค่หวานหวานอย่างนั้นแหละ แต่เรื่องจริงอะเซียนผ่านจอเลยกูจะบอกให้ อีดอกเนี่ยอย่างนั้นไม่จะไปเอาผัวแม่มันเหรอถ้ามันไม่เซียนจริงอะ ตอนแรกกูก็สงสารนะ สงสารมากเลยนะกับอีดอกเนี่ย ไว้เนยเล่นมันจนแบบไม่มีที่ยืนอ่ะเนยโอ้โหด่า ขึ้นช่องมามาช่องกูอย่างกูอย่างนี้โอ้โหอีเนยด่าซะ เละเทะ ใครปกป้องมึง เมื่อก่อนก็ปลอมปลอมชื่อเหมือนกันแหละปลอม จนมีเรื่องมีราวกันเนี่ยปลอมจริงๆปลอมไปด่าคนนู้นคนนี้เขาอีดอกเนี่ย นึกออกมันจะไม่ปลอม มันก็ยอมรับ เอาไปมาไม่ใช่มัน ก็เป็นก็ตอนแรก เป็นตัวมันนี่แหละ เออ แต่จอยยอมรับแทนเฉยๆออกปากยอมรับแทนเฉยๆจอยอ่ะ ก็ตัวอีดอกนี่แหละ อืมเขาด่าแค่อี อีอีอะไรนะ อีนกสองหัวแค่โอ้โหแต่สั่นอ่ะเออ แต่สั่นเลย ก็อยู่ดีๆเข้ามาวงการเนี่ย ไม่กี่วันน่ะขอเขาขึ้นช่องอ่ะ เออเขาก็เห็นว่าเออคำพูดคำจาดีนะอะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็เลยให้ขึ้น เอาไปเอามากัดเขาเนี่ย ก็จริงๆอีสัตว์นี่นกสองหัวจริงไม่ใช่นกสองหัวแบบอยากจะเป็นใหญ่อ่ะ เข้าใจไหมอยู่ในกลุ่มเนี่ยอยากจะเป็นใหญ่คนเดียวเข้าใจไหมจะกำมึงอยู่คนเดียวเงี้ย เออเออตอนที่เราก็เออมีไอ้หมูน้อยแล้วก็มีนั่นอ่ะอยู่ดีๆดึงเราออกมาบอกไอ้หมูน้อยเนี่ยไม่ดีนะเป็นคนไม่ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้ ดึงเราออกมา แล้วเราก็ทำอะไรไม่เป็นนะทางไลน์เราทำไม่เป็นเลย เอ้าแล้วทำไมไปทำน้องเขาอย่างงู้นอย่างนี้ บอกมันไม่ดีแม่มันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ดีเรื่องอะไรอ่ะ ก็ไม่อธิบายให้เราฟังนะว่าไม่ดีเรื่องอะไร หมูน้อยมันน้อยใจมันก็ไปของมันเองเลย แต่เราไม่รู้นะเราไม่ได้ทะเลาะกับไอ้หมูน้อยนะ จริงดึงเราออกมา เนี่ย ความพฤติกรรมมันใครดึงใคร ฮะ กูดึงใครออกมา กูถามหน่อย กูดึงมึงออกมาเหรอ หรือมึงดึงกูออกมา กูถามหน่อย กูไม่ได้จำเป็นที่ต้องอยู่กับมึงเลย นะ กูอยู่ไอ้หมูน้อยเนี่ย กูปกป้องไอ้หมูน้อยมาตั้งกี่ปีแล้ว จากอี อียักยอกทรัพย์อะ มึงดึงกูมาเพื่ออะไร กูยังงงอะ กูอยากจะไปอธิบายไอ้หมูน้อยจะตาย หมูน้อยมันก็ไม่ได้ขึ้นช่องเลย เพราะช่วงนั้นไม่มีใครเลยกับมันอะ อีสัตว์นี่โอ้โหลุมเขา ลุมนั่นลุมนี่ลุม ความตอแหลดอกทองกูก็บอกแล้วว่าคนอย่างมึงมันอยากดัง แต่มันเป็นไปไม่ได้ นะ ริ้วล้อมันไม่ใช่ เข้าใจไหมเพราะพฤติกรรมของมึงมันเหี้ย สมัยก่อนมึงเอาเด็กเล็กอ่ะ มึงด่าพ่อแม่เขาอ่ะ ลูกหลานเขาอ่ะสองขวบสามขวบ มึงก็เอาเขามาพูด พฤติกรรมของมึงอ่ะมันจะดังไปไม่ได้หรอกอีแพ้กูจะบอกให้ นะ มึงจะดังได้ทางเหี้ยๆตรงกลุ่มนี้แหละกลุ่มเดียว กูบอกให้มึงตรงๆมึงดังได้ก็เพราะกลุ่มเหี้ยๆตรงนี้ที่เดียว ตรงช่องอีกระเทยไร้เม็ดนี่แหละ กลุ่มอื่นไม่มีใครเขา รับ นั่นมึงหรอกนะ เพราะคนอย่างมึงอ่ะเวรกรรมอ่ะมันมีจริง ลูกมึงถึงได้เป็นอย่างนั้นไง อย่างนั้นเขาลูกมึงจะมานั่งด่ามึงอ่ะ อีแม่ตอแหล หืม งั้นลูกมึงจะว่ามึงอะแม่ตอแหลมึงจะไม่บอกโอ้ยเออเอานั่นมาแฝงเอานั่นมาแฝงโอ้ยเมียตายในนั่นตายตรงนั้นตายตรงนี้ ตายไปเอาอะไรได้ไหม เอาไปไม่ได้ก็จริง นะบอกตรงๆ ก่อนที่จะตายไปอ่ะ ให้คนเขารับรู้ไหมอ่ะ ว่ามึงมีหรือไม่มี เข้าใจปะ แค่นั้นแหละ ไม่ได้แห่ขี้คุยแต่บอกว่ากูมีกูมีคุยเหมือนกันคุยให้กูฟังอ่ะ คุยจนโอ้ยกู จนขี้ด่าขี้เดียดกูบอกตรงๆนะอีดอกนะคนอย่างมึงอะนะจนกูขี้เดียดกูบอกง่ายๆว่าโอ้โหอีดอกเนี่ย ราคาคุย ราคาคุยเยอะ Thank you อาริกาโตนี ありがとうありがとうมิซากิありがとうความดอกทองลิษยาคนนี้เก่ง อืม ปั้นน้ำเป็นตัวก็เก่ง กูจะบอกให้นะ ลูกมึงมีแค่คนเดียวนะ เวรกรรมไม่ตกที่ใครนะ นะ ตกที่ตัวมึงกับ มันไม่ตกที่ตัวมึง มันก็ไปตกที่ลูกมึง นะ กูบอกให้ แล้วเวลาเขาบอกมึงว่า มึงพาลูกมึงไปขายหี ไอ้ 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 ไอ้นกไก่มันบอกว่า มึงพาลูกมึงไปขายหีตรงใต้สะพานอเมริกาเนี่ย มึงโกรธไหมไอ้สัตว์ เนี่ย กูถึงบอกว่ามันเป็นเวรกรรม ซึ่งกันและกัน มึงเคยว่าอะไรเขาไว้ มึงก็รับกรรมกูต่อไป เข้าใจไหมอีควาย นะ อย่ามานั่งมโนตอแหลอีดอกไปวันๆ เออ ทำคนนู้นทำคนนี้ มึงดีพอหรือยังหน้าตามึงดีตรงไหนอ่ะ ถ้ามึงสวยจริงอ่ะ เปิดหน้าสิจ๊ะ กูหูควยอะไรอีดอก ผัวก็แก่ปานนั้นแหละ นะ หรือไง เออ แช่งให้ผัวตายกูจะได้มีผัวใหม่ละจ๊ะ กูก็ว่าแล้วหาควยทุกวัน อืม เปิดนี่ด้วยนะ เปิดไอ้เนี่ย เปิดไลน์สาธารณะนะ สมัยก่อนยังไม่มีใครเข้าไปเลยนะ ไม่มีใครเข้าไปหามันหรอก อีดอกเนี่ย ตอนนี้ขาดควยไง เอ้ย เอาไปนะ เอาไปให้หมดนะ เอ้ย ไอ้โสธนาเดี๋ยว กูลืม มึงจะสักถึง มึงจะจะเต็มตัวยังไงก็แล้วแต่ แต่วาสนาควยมึงไม่ถึงหีเขาหรอก ไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหี เข้าใจไหมไอ้เหี้ย มันไม่น่าหัวกระบาลกูหรอก ไอ้เหี้ย เขาพูดไว้เขาบอกกู สักลายเต็มตัวขนาดเนี้ย จะได้เห็นหีหนูไหม เขาพูดแบบนี้ ไอ้หน้าแตก ฟังไว้ด้วยนะ อืม สักลายเต็มตัวแบบเนี้ย วาสนาคงไม่ได้เห็นหีหนูหรอก จำไว้นะไอ้สัตว์ จำไว้ มันไม่หนักกระบาลกูหรอก แต่คำพูดของเขา เขาเคยพูดกับกูไว้ แม้หวานล้อมเขา แต่ไปแดกกัดเขาข้างหลัง ไม่ได้เห็นหีเขาแล้วไง หน้าหี ลูซี่ thank you thank you my friend thank you นะ ก็มึงไม่ได้เห็นหีเขาไง แล้ววาสนาของมึงมันจะได้เห็นหีเขาไหมล่ะไอ้เหี้ย ก็รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แท้ๆยังอ่อยอยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้สัตว์ ชาติชั่ว ยังกัดเขาได้เนาะ เออ ขนาดจะแด่หีเขาแท้ๆนั่นน่ะ ยังกัดเขาได้เนาะ มึงก็ไปแดกหีแพรเนี่ยน่ะ มึงเคยเห็นหน้าอีแพรไหมล่ะ ไปแดกหีแพรสิปะ เออ รีบไปแดกหีแพรนู่น นะ เออ อีแพรคงจะมีหีให้แดกหรอกมั้ง หีตอนนี้ก็กุดก็เน่าไปแล้วมั้ง อีดอกเนี่ย <laughs> หี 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 หีแบบ หีแบบว่า ไงอะ เออ Thank you my friend thank you so much หีแบบไม่มีที่ยืนอ่ะ หีแบบ อือหือ ไปทั่ว Thank you my friend Banana One Thank you so much Thank you Salamalaikum Salamat po. ช็อตนี้อ่ะนะ อ่ะ ありますわ。ちょっと待って。Thank you thank you so much. Thank you thank you. อืมเดี๋ยวไปหมดแล้ว One more. มันยังกลัวไม่โกหกตอแหล ไม่ชอบ วันๆนะโห ต้องมานั่งแห่หีโกหกตอแหลชาวบ้านเนี่ย โอเค my friend. เอ๊ะ 生放送あかん。あ、生放送あかんねんな。Sorry. Thank you, thank you so much. Thank you, everyone.
มันมันไม่แห่หีทำอะไร เอ้ยตื่นขึ้นมาอุ้ย ไม่ใช่หรอกค่ะเอ่ออมควยคาปากหรือพูดยังพูดไม่ได้อะอมควยคาปาก เที่ยงคืนนี่เขาต้องแห่หีนอนนะคะ พิมพ์อย่างเดียวค่ะ เอ้ยถ้ากูโกหกก็งุ้ยจุดธูปสาบานนู่นฟ้าแจ้งแจ้งเนี่ยกล้าไหมได้อีดอก ไม่กล้าสั่งอะไรใครหรอกไม่กล้าพูดอะไรหรอก อย่ามาบอกเป็นพ่อโก นะ ว่าให้เลิกเออไม่ได้คบกันกับอีนากีไม่ได้เกี่ยวกับกูเลย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยกูออกมาแล้ววงการนี้ พอออกมาแล้วพอกูตั้งช่องแหกขีแม่ให้กูทวง เงินให้อีนาชา ให้อีนากิเจ็ดพัน จริงหรือไม่นะอีดอก อืม อย่ามาสตอ ใจปะ ใครวะ มันพิมพ์อะไรวะ เดี๋ยวนะ ตัวมันเล็ก เอ อีหุ่น ผีเหรอ ใครคือผีเหรอ เออใครคะผีเหรออืม อีแพรเหรอ อีง่อยอ่ะอืม โอ้ยยิ่งกับผีอีดอกเนี่ย ผีเจ้าอ่ะอืมหาแสงไงหาแสงแต่ไม่ดังอ่ะอืม ดังไปไม่ได้อ่ะ แพรอย่างนั้นแพรอย่างนี้กูจะทำไมจะต้องไปดังอิจฉาอีแพร อีแพรก็มีกลุ่มตรงเนี้ย อะมีใครมั่ง มีเดอะกันเนอร์มีอีแพงมี ไออีอเจ้ามีอีปา แค่เนี้ยมีเอ่อใครวะ เอ่อ มีใคร มีอีพลอยมีจง นะ กลุ่มเนี้ยไม่ถึงสิบคนมีแต่แค่ตรงเนี้ย ถามหน่อย เออแค่เนี้ย เออแล้วน้องคนนั้นไม่พูดนะ แต่อาจจะอยู่อะแหละปลอมชื่อปลอมชื่อด้วย อาจจะอยู่ตรงนี้นะกูไม่อยากจะเอ่ยนะ ไอตัวทำรูปเก่งๆนั่นแหละ อืม แล้วก็มีค่ะเออพวกนี้คงไม่ปลอมหรอก นะ <coughs> ขอโทษนะคะฝนตกสามวันละ อย่ามาบอกว่าเอ้ยเออคนนั้นมั่งคนนี้มั่งเออกูต้อง เออ อะไรนะ ต้องมาคอยแบบเป็นขี้ข้าพวกมึง มึงไปไหนกูจะต้องตามมึงเหรอ ฮะ ต้องตามไปด้วยเหรอ ถามหน่อยดิ เอาถามหน่อย ถ้ากูเป็นคนสนับสนุนคนเหี้ย กูถามหน่อย เวลามันไปแจกสารน่ะ ในช่องพวกมึงอ่ะ ช่องใครๆก็แล้วแต่น่ะ ขึ้นไปพูดเนี่ย กูไปด้วยไหม กูแห่ขีไปด้วยไหม เอา ถามหน่อย กูอายเป็นนะ ถามหน่อยดิ ว่าเอาสารไปแจกเขาเนี่ย สารสายหมูน้อยเนี่ย สารน่ะ เออ ว่าชื่อหมูน้อยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย มันเอาไปแจกเขาเนี่ย สารนู้นสารนี้โทรไปนั่น โทรไปนี่ โทรไปนั่น ถามหน่อย กูขึ้นไปด้วยไหม กูไม่ขึ้นไปด้วยนะ กูอาย กูก็เคยพูดแล้ว ว่าคนเราอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรแม่ หนูรู้ แม่จะรู้ได้ยังไง หนูเป็นภาษาอังกฤษ อ้าว เออ มึงเป็นภาษาอังกฤษ กูไม่เป็นภาษาอังกฤษ แต่กูก็ไม่ควายนะ เออ อีสัตว์ หาว่าเรานี่ไม่รู้อะไรเลย กูรู้ ประเทศญี่ปุ่นเขาไม่ทำกันแบบนี้ แล้วกูจะขึ้นไปเพื่อ กูมีแต่อีนากิขึ้นไปปกป้องเห็นไหม ไปช่องอะไร ช่องอีกระเทยเท่าไรเม็ดเนี่ย ช่องอื่นเขาให้ขึ้นไหมอ่ะ ไม่มี มีแต่อีเชออีกระเทยเท่าไรเม็ดน่ะ มันอยากมีแสงจะเตะหา ใครขึ้นช่องมันก็ได้งั้นแหละ เนี่ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรขึ้นมาล่ะคะ ก็ไม่เห็นมีอะไรโด่งดังอะไรขึ้นมาเลย ไปทำอะไร ขี้เนาะแต่อะไรเขาได้ไหมล่ะ กลางไง กลาง รู้หมด เสียเงินเยอะด้วยนะคะ ทุกท่านหา เสียเงินไม่ได้น้อยนะ จนผัวบอกว่าสู้ไม่ได้ สู้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าชื่อเขาไม่ได้เป็นชื่อจริง หน้าก็ไม่มีเป็นตัวจริง ขนาดบอกว่าคบกับหมูน้อยมา โอ้โห เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ เปิด อืม โทรศัพท์หน้าคุยกันทุกวัน โถอีดอกทอง ทุย ขาก ทุย ยังมาถามกูหลังบ้านเลย เออ เปิดไอ้เนี่ย เปิดอะไรนะ เปิด เอ่อ ไปขุดเขาอ่ะ อืม ใน เฟซบุ๊ก แม่ใช่นี่หมูน้อยไหม แม่ใช่นี่หมูน้อย เราก็บอกไม่ใช่ เพราะคนที่เราเห็นตรงๆอ่ะ วันนั้นเราท้าหมูน้อยหมูน้อยเราพี่พี่ก็ปกป้องหมูน้อยมานานตอนนั้นมันไม่ได้เรียกแม่ติ๊กนะ พี่ก็ปกป้องหมูน้อยจากอีอีพลอยมานานแล้วนะเออ จนอีกระเทยเฒ่ามันบอกว่า เคยเห็นหน้าเขาไหมไอ้หมูน้อยมันก็เลยเปิดหน้าให้เห็น โอ้อีพวกนี้แคปแคปกันเป็นตาละวันเลย แต่ก็แคปไม่ชัด แต่คนที่เห็นกูอ่ะกูเห็นตรงๆเลย แต่อีพวกนี้แคป ช้าเกินไปไงไม่ได้เห็นเขาชัดไง ตัวมันเล็กๆมันใส่กางเกงขาสั้นแล้วมันก็ถือกระเป๋าสีเขียว แล้วมันก็ถือถุงกระดาษใบหนึ่งมันถุงถุงกระดาษห้างอะเนาะเออนั่นแหละ ยังบอกเขาโอ้โหใส่ร้ายเขาสารพัดตัวเองยังไม่เคยเห็นเลย กูเห็น ยังโกหกตอแหลได้ว่า รู้จักหมูน้อยว้าย ก็ถามหมูน้อยดูดิว่าจริงไม่จริง กูเห็นชัดๆน่ะ ยังมาถามกูไปขุดในเฟซบุ๊กอีกนะ ว่าแม่ใช่นี้ไหมไม่กูบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มึงก็แคปกันเนี่ยมึงไม่เห็นหรือไงวะก็รูปมันไม่ชัดน่ะ เอ้า กูจะไปรู้กับมึงได้ยังไงอ่ะกูก็เห็นกับตากูอะแต่กูบอกไม่ใช่อ่ะมึงอย่าบอกว่าใช่ก็เรื่องของมึง เขาก็บอกว่าใช่อยู่ตรงนั้นแหละ อืมจะไปเล่นเขา ความดอกทองของอีดอกนี่มันมีเยอะ นะอีแพร ตอแหลได้โลก คนนู้นก็เห็นหมดคนนู้นก็รู้จักหมดนะรู้จักเขาไปทั่ว จริงๆเขาไม่ได้รู้จักมึงเลย อย่างเราเนี่ยนะเออบอกว่าผัวปวดหลังอืมตัวเองก็ปวดหลังอืม แล้วก็เลยบอกแม่มีวิเอ่อเราก็เลยบอกว่าเรามีวิเอ่อวิธีที่กดหลังให้มันหายนะ เออ แล้วก็เปิดเปิดเลยเปิดโฟนเลยเปิดให้ดูเห็นหน้าเลยทั้งผัวทั้งเมียเลยกดให้เห็นแต่ตัวมันไม่เปิดนะกลัวกลัวส้นตีนอะไรไม่รู้ อืม กลัวหีนกลัวแตกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เปิดให้ดูว่ากดแบบนี้นะกดอย่างเงี้ยกดสามทีเองนะมันก็หายแล้ว อืม แล้วก็สอน แล้วให้ผัวเราสอนกดด้วยนะกดตรงข้างหลังสามทีเองดังกึบกึบกึบสามทีมันก็หายแล้ว ตรงเส้นน่ะเนาะอืมแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปนวดหีนวดแตดอะไรให้มันนั่น ความตอแหลดอกทองอีดอกนี่มีเยอะ ลูซี่ thank you ไปแล้วนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละว่า พฤติกรรมของอีดอกนี่มีเยอะค่ะ นะ แล้วบอกคนอย่างอีติ๊กกลัวที่ไหนล่ะอีดอก ถ้าคนดีมันจะไปเอา มันไปเย็ดผัวแม่มันเหรอ เออ ไปแย่งผัวแม่มันเหรอ เอาก็พูดตรงๆ เรื่องจริงผ่านจอ ก็ดูลูกมันสิ เอาแค่นี้ ดำไหม มืดไหม เออ ไปเย็ดกับนิโกมาหรือเปล่า ก็เลยมาแย่งเอาผัวแม่นั่นน่ะ แล้วลูกมันดำขนาดนั้น ทำไมตัวมันขาวมันน่ะ ตัวมันขาวนะบอกให้ อืม ตาเหมือนคล้ายๆจีน เป็นคนจีนนั่นแหละ ตาจี ตาตี่นะคะ ตาตี่ ตาไม่มีโง่เฮงอ่ะ ตา อืม ตาไม่มีชั้นสองอ่ะ ไอสัตว์เนี่ย เคยเห็นมาแล้ว ตอนรูปหลุดนะ ไม่ได้เห็นชัดๆ แต่สองต่อสองไม่มีฮะ ตอนรูปหลุดในช่องหมูน้อยอ่ะ หมูน้อยก็เห็น ตอนคนสมัยก่อนก็จะเห็นนะ หลุดสองหนน่ะ นั่นแหละ โงเห้งไม่มี ใส่เสื้อผ้าก็ โอ้โห จะบอกว่า โอ้โห ขากางเกงเนี่ย หูรูดแทบไม่มีอะค่ะ นะคะ อืม นั่นแหละ ได้บอกว่า โอ้โห เป็นเจ้าของร้านทำผม โหคุย ขาทุย อืม ไปแค่นี้มาแค่นี้นะคะ มาเล่าประวัติให้ฟัง <laughs> ไปแล้ว จะไปทำกับข้าวแล้ว บ๊ายบายนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ